ค่าน้ำ สามร้อย ไฟห้าพันค่าบัตรเครดิตสามหมื่นเฮ้ย ค่าอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ๊ย
โอ้ย หัวเว้ย
นี่พี่แชมป์หายหัวไปทั้งวันเนี่ยไปไหนมาเนี่ยฮะ ฉันก็นึกว่าแกตายไปแล้วสิ
นี่ ฉันก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนถามทำไมวะ
นี่เพลาๆบ้างหน่อยนะกินเหล้าเนี่ยสุขภาพจะแย่เอานะฉันเนี่ยไม่อยากจะนั่งดูแลผัวป่วย
มึงอย่ามาปากดีได้ปะ เอ้า แล้ววันนี้ไม่ไปเล่นไพ่เหรอ
ดวงไม่ค่อยดีอ่ะ
แล้ว มีอะไรกินบ้างวะหิวอ่ะ
นี่ ไม่มีหรอกจ้ะฉันเนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ให้หรอกนะเพราะฉันไม่รู้อะว่าพี่เนี่ยจะไปไหนมาจะกลับมาตอนไหนถ้าหิวก็ไปหากินเองดีวะ
เฮ้ย อะไรวะ ฉันจะอยู่ไม่อยู่ก็ต้องเตรียมกับข้าวไว้ไม่ใช่กลับมาแล้วหิวแบบนี้ดิ
นี่ฉันเป็นเมียนะจ๊ะไม่ใช่ขี้ข้าและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าหิวเนี่ยก็ไปหากินเองเด้เออแชมป์ช่วงเนี้ยเงินเราเนี่ยไม่ค่อยพอใช้แล้วนะเนี่ยดูสิไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าอื่นตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ฉันว่าแกเนี่ยนะต้องช่วยฉันหาเงินแล้วแหละ
นี่แกจะบอกฉันทำไมวะ ฮะ
ฉันบอกแกเนี่ยเพื่อที่จะให้แกเนี่ยไปหาเงินมาช่วยฉันจ่ายค่าพวกนี้ไงแล้ว
ฉันไม่ถาม แกจำไม่ได้เหรอวะแกบอกว่าให้ฉันเกาะแกกินแกจำไม่ได้เหรอไงวะฮะ
โอ้ยก็นั่นมันเมื่อก่อนนี่ตอนนี้มันดวงมันไม่ค่อยดีนี่นะ นี่แล้วอย่างนะ แกจะมาเกาะฉันกินแบบเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้แล้วนะต้องช่วยกันสิวะ
โอ้ย อย่าพูดมากว่ะ หาเพื่อนต่อดีกว่าเว้ย
เอ้า อีนี่นี่ให้กลับมาก่อนสิวะไอ้ผัวบ้าเอ้ย โอ้ย
นึกว่าใครนี่ทำไมจะมาไม่โทรบอกก่อนล่ะฮะพี่ได้เคลียร์งานแล้วก็กินข้าวกัน
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ซัน ผมก็เตรียมมาแป๊บเดียวครับ
แล้วเราสองคนมีธุระอะไรกัน
อ๋อคือพอดีเนี่ยเจ้าแชมป์เนี่ยตั้งใจจะบวชจ้าก็เลยพาแชมป์เนี่ยมาขออ่าขอขมาพี่ซันขออโหสิกรรมพี่ซันที่เคยทำไม่ดีไว้จ้า
พี่ซันครับ ถ้าผมล่วงเกินอะไรไปผมขออโหสิกรรมด้วยนะครับ
โอเคพี่ไม่คิดอะไรมากหรอกนะ ไงพี่ก็อนุโมทนาด้วยกันนะ พอสึกออกมาแล้วเนี่ยก็ หางานหาการทำแล้วกันเราอะ
ครับพี่ซัน
แล้ว งานนะจัดเมื่อไหร่พี่ได้เคลียร์คิวแล้วก็ไปร่วมงานด้วย
อุ้ยไม่ต้องหรอกพี่พี่อะอยู่ตั้งไกลงานก็ยุ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะจริงๆก็อยากจะโกนหัวเข้าวัดไปเลยอะจ้ะไม่ต้องจัดงานพิธีอะไรใหญ่โตมันสิ้นเปลืองจ้ะพี่แต่ว่าถ้าพี่อยากจะร่วมบุญเนี่ยก็ทำบุญใส่ซองใส่ย่ามพระได้จ้ะพี่
ก็ดีเหมือนกันนะ
จ้ะ
พวกเรามีซองมาไหม
นี่ครับ
โอ้โหเตรียมมาพร้อมเชียว
ครับพี่ซัน
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง เออ อืม ไงพี่ไม่ได้ไปอ่ะ พี่ก็ ใส่เยอะนิดนึง ไป ยังไงก็ อนุโมทนาด้วย
ขอบคุณครับ
ครับไม่มีอะไรแล้วก็ พี่ขอทำงานต่อนะ
งั้นเดี๋ยวพวกเรากลับเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวก็ ไปหาบ้านญาติคนอื่นอีกจ้ะเดี๋ยวไปบอกบุญกันอีกร่วมบุญกันจ้ะพี่เดี๋ยวกลับก่อนนะจ๊ะพี่
มาวันนี้ ดีใจนะที่คิดได้อะ
ครับพี่
ป้าอนุโมทนาบุญด้วยนะหลาน บวชคราวเนี้ยคงจะคิดได้รู้จักทำมาหากิน ดูแลครอบครัวได้กับเขาสักทีนะ
ครับป้า ผมว่าถ้าสึกมาเนี่ยผมจะเป็นคนใหม่ ตั้งใจทำงานเลี้ยงครอบครัว ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำตัวแย่ๆตอนนี้คิดได้แล้วครับ
ป้าเอาใจช่วยนะ
ครับ
เออแล้วจะบวชเมื่อไหร่ล่ะป้าจะได้เคลียร์งานไป
นี่ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้าหนูรู้ว่าป้างานยุ่งงานเยอะและอย่างหนึ่งเจ้าแชมป์เนี่ยก็อยากจะโกนหัวเข้าวัดไปเลยไม่ได้จัดงานอะไรหรอกค่ะจะได้ประหยัด แต่ถ้าป้าอยากจะร่วมบุญเนี่ยก็ฝากเงินใส่ย่ามพระได้นะคะ
ก็หลานป้าบวชทั้งทีอ่ะป้าก็อยากไป
ป้าไม่ต้องไปหรอกนะครับ แชมป์บวชวัดป่าป้าจะเดินทางลำบากนะครับ
อ่ะอย่างนั้นก็ได้ช่วงเนี้ยป้าก็งานยุ่งๆด้วยงั้นเดี๋ยวป้าฝากเงินไปทำบุญแล้วกันนะ
ครับ
อ่ะ ป้าก็ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะหลานนะ
ขอบคุณครับป้า
ป้าก็ดีใจที่หลานทั้งสองคนนะคิดได้ ต่อไปอ่ะชีวิตจะได้มีแต่ความสุขนะ
ถ้างั้น ผมสองคนขอตัวลาก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืดเอาครับป้า
อ๋อจ้ะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ไปจ้ะ เจ็ดพันแปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่นทั้งหมดหนึ่งหมื่นพี่แชมป์
โอ้ยฉันไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้เงินกันเยอะขนาดนี้ญาติเรานี่มันโง่จริงเนอะสงสัยอยากจะได้บุญกันมากที่ไปขอยืมเงินมันเนี่ยไม่เคยคิดจะให้
ก็ฉันบอกแล้วไงพี่ไอ้คนพวกนี้มันขี้งกจะตายแค่เอาเรื่องบุญมาล่อนิดนึงก็จ่ายให้แล้วสงสัยกลัวจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์มั้งพี่
เออ ว่าแต่ ทำแบบนี้มันจะไม่บาปเหรอพี่กลัวตกนรกอ่ะ
โอ้ยจะไปกลัวทำไมเนี่ยนรกเนี่ยฮะไม่ต้องไปกลัวบาปหรอกนรกเนี่ยมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เคยไปหรือไงฮะ แต่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะพี่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้หลอกมันซะหน่อยก็แค่เราไม่ได้บอกว่าเราจะบวชเมื่อไหร่เท่านั้นเองอาจจะสักสามปีห้าปีต่อจากนี้ก็ได้และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมันโทรมาแล้วก็แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ไม่ว่างนู่นนี่นั่นก็ได้ เดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการเรื่องนี้เอง
พี่นี่โชคดีจริงๆเลยนะที่มีเมียทั้งสวยทั้งฉลาดไม่เคยต้องทำให้ผัวลำบากเลยอ่ะขอบคุณมากนะจ๊ะ ว่าแต่เรายังมีบ้านญาติอีกหลายที่นี่ที่ยังไม่ได้ไปถ้าเราไปครบเนี่ยคงจะรวยน่าดูนะ <laughs> ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยเชื่อพี่
เออเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแต่เนี่ยพี่รีบเอาเงินไปใช้ก่อนเถอะเพื่อนพี่เนี่ยหาว่าพี่ไม่มีเงินไม่ใช่หรอรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
เมียพี่นี่สุดยอดจริงเลย <laughs> ขอบคุณนะโอ้ย แม่ขอกอดให้ชื่นใจสักทีสิ <laughs> ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า ภูมิใจ ผัวดี โทรอะไรกันนักหนาวะ กลัวจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรือไงฮะเงินทำบุญแค่นิดเดียวเดี๋ยวโทรมาอยู่ได้งกจริงๆเลยพวกนี้นี่ โอ๊ยเดี๋ยวคนนู้นโทรเดี๋ยวคนนี้โทรน่ารำคาญจริงๆเลยฮะ ไม่รับหรอก ฉันขี้เกียจตอบคำถามพวกมัน เอ้ยไม่เลิกโทรใช่ไหม ด่าให้ลืมญาติเลย ฮัลโหลโทรมาทำไมกันนักหนาเนี่ยฮะ เงินทำบุญแค่นิดเดียวเนี่ยมึงงกจะตายงกทำไมฮะไม่บวชแล้วฉันไม่บวชแล้วบวชชาติหน้านู่นจะไปขึ้นสวรรค์ก็ไปขึ้นนั่นเองนู่นไปไปบวชกันเองนู่นไปไป
ใจเย็นๆก่อนนะคะ คุณช่วยฟังฉันนิดนึงค่ะ
เอ้า เอ้าไม่ใช่เหรอ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณเป็นญาติของคุณแชมป์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะฉันเป็นเมียเขา
ตอนนี้คุณแชมป์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ฮะ ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ไงอะ แกโกหกฉันไม่เชื่อแกหรอก แชมป์ แชมป์ต้องไม่เป็นไรนะพี่ พี่แชมป์ ทำไมพี่ถึงทิ้งฉันไปแบบนี้ฉันจะอยู่ยังไงฉันจะอยู่กับใคร กลับมาจะได้ไหมพี่แชมป์
สมควรแล้วแหละ คนชั่วๆแบบมึงอะสมควรตาย กรรมตามทันสักที
ใช่เลวมากเลยขอให้มีแต่ความทุกข์ตกนรกหมกไหมไปเลยอย่าได้ผุดได้เกิด ขอให้มีแต่ความทุกข์ขอให้มีแต่ความชิบหายพินาศไม่ได้มีความสุขตกนรกไปเลย
ชั่วเอ้ย